สวัสดีค่ะกลับมาพบกับณัชชาฟอร์ดปทุมนะคะ เช่นเคยนะคะ พบกับณัชชานะคะณัชชาจะพาลูกค้าทุกท่านค่ะ ไปชมค่ะ รถยนต์ฟอร์ดกันนะคะ พร้อมชุดแต่งเท่ๆเลยค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะณัชชาก็อยู่กับรถคันนี้นี่เองค่ะ ลูกค้านี่เลย ใกล้ๆนี่เองเลยค่ะ เป็นรถกระบะค่ะ 4 ประตูนะคะ เป็นรุ่น XL Plus นะคะคันนี้นะคะเป็นสีดำนะคะ ลูกค้า XL Plus เขาจะมีให้เลือกด้วยกันสีขาวสีดำสีบรอนซ์เงินแล้วก็สีแดงนะคะ ลูกค้า คันนี้แต่งออฟโรดแบบเท่มากๆเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็แบบว่าออกแนวแบบสปอร์ตด้วยค่ะ อยากให้ชมกันเนาะ ราคาขายค่ะของรุ่น XL Plus นะคะ 4 ประตูนะคะ ก็คือ 752,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเป็นรถกระบะเกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้าเครื่องยนต์ค่ะเป็นเครื่องยนต์ 2.2 นะคะ แล้วก็แรงม้านะคะ มีให้ถึง 160 แรงม้าค่ะ ส่วนแรงบิดนะคะอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะคะค่ะเดี๋ยวพาชมนะคะคันนี้นะคะ เริ่มจากด้านหน้านี้เลยค่ะ ที่เห็นเนาะแปลกตาไปเลยก็คือกระจังหน้านะคะ ทรงนี้นะคะก็จะเป็นเพิ่มความเท่เนาะติดเป็นแบบเหมือนทรงเดียวกันกับ Raptor เลยค่ะ ลูกค้าแล้วก็มีคำว่า FORD Ford ตัวนี้นะคะ นูนขึ้นมาเนาะลูกค้าเขาสั่งทำเป็นสีดำนะคะ ลูกค้าส่วนไฟตรงนี้นะคะ ก็ติดตั้งเพิ่มนะคะ เป็นไฟหรี่เนาะหรือไฟ LED ค่ะดวงเล็กๆนะเพิ่มความเท่แล้วก็เพิ่มความสว่างนะทั้งกลางวันและกลางคืนเลยค่ะ แล้วก็ต้องพูดถึงเลยค่ะ ไฟหน้านะคะ จากไฟหน้าเดิมๆนะคะณัชชาก็อัปเกรดนะคะ เป็นไฟหน้าไฟมัสแตงเต็มระบบแบบนี้ไปให้นะคะ ลูกค้าก็คือข้อดีของไฟนี้นะคะ สวยค่ะ แล้วก็ เวลากลางคืนนะคะ ก็จะสว่างมากๆเลยค่ะ ไฟมัสแตงนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ นี่ค่ะขีดแบบนี้เนาะจะเป็นเอกลักษณ์เลยค่ะ3ขีดแบบนี้ของมัสแตงนะคะ แล้วก็จะมีไฟลูกแก้วด้านในนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ สั่งทำเป็นสีน้ำเงินนะคะ หรือว่าเป็นสีฟ้านะคะ เวลาแบบเจอแดดมากๆเนาะแล้วก็จะมีไฟวงแหวนรอบนอกนะคะ ลูกค้าแล้วก็จะมีไฟ daytime วิ่งแบบนี้นะคะ ลูกค้าสวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะยังติดนะคะ ชุดครอบไฟหน้านะคะ เป็นสีดำด้านด้วยค่ะ ให้รับกันกับกระจังหน้าตรงนี้นะคะ ลูกค้า ส่วนด้านล่างนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ อันนี้เป็นการติดตั้งเพิ่มนะคะ ลูกค้าของเดิมจะไม่มีให้เนาะเวลาใช้งานนะคะ ก็คือมีปุ่มสวิตช์เปิดปิดให้นะคะ ลูกค้าเวลาโดนแดดโดนหมอกนะคะ หรือว่าฝนตกหนักๆค่ะ ก็เปิดใช้งานได้เลยค่ะ ค่ะมาถึงด้านข้างตัวรถนะคะ ด้านข้างตัวรถค่ะ ก็ติดตั้งค่ะซุ้มล้อค่ะ ขนาด 6 นิ้วนะคะ ลูกค้าเป็นสีดำด้านเช่นกันค่ะ ลูกค้าแล้วก็มาพร้อมกับหมุดสีเงินแบบนี้นะคะ หมุดตัวนี้นะคะ ไม่ได้เจาะกันกับตัวรถแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าเป็นหมุดหลอกเนาะแค่แปะไปกับชุดแต่งตัวนี้ที่เราใส่เข้ามานะคะ ลูกค้า เวลาลูกค้าเอาออกนะคะ ก็ไม่เป็นรอยแน่นอนค่ะ ส่วนแม็กยางนะคะคันนี้นะคะก็จะเป็นนะคะเป็นแม็กสไตล์ออฟโรดนะคะลูกค้าขนาด 16 นะคะ ลูกค้าก็จะเป็นลายลูกโมกนั่นเองนะคะ แบบเท่มากๆเลยค่ะเหมือนปืนลูกโมกเลยนะคะ ลูกค้าสีของเขานะคะก็จะเป็นสีดำด้านค่ะ ลูกค้ามาพร้อมกับยาง AT นะคะ ตัวนี้จะเป็นยางแบรนด์ Maxxis นะคะ ลูกค้าอาจจะดูใหญ่นิดนึงเนาะแต่เป็นยางคุณภาพดีมากๆเลย หน้ายางอยู่ที่ 265/75 R16 นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ชื่นชอบเนาะแม็กยางแบบนี้เนาะอยากได้แบบออฟโรดเท่ๆแบบนี้นะคะ ก็แจ้งณัชชามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะคะ ด้านบนนะคะก็คือติดตั้งค่ะเป็นราวหลังคาค่ะ เป็นสีดำด้านเช่นกันนะคะ ลูกค้าแล้วก็ณัชชาติดตั้งนะคะกันสาดประตูมาให้ทั้ง4ประตูเลยใช้งานกันได้เลยเนาะบางทีเราก็ใช้งานโดยการเปิดระบายอากาศในรถแบบจอดรถแดดร้อนๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ ลูกค้า แล้วก็นี่ค่ะเบ้ากันรอยนะคะ ตัวนี้นะคะ มือจับประตูเนาะก็ติดป้องกันไปสักนิดนึง ถ้าเกิดเวลาเราถือกุญแจหรือว่าเล็บเราอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะไปโดนนะคะ ลูกค้าก็เป็นสีดำด้านเช่นกัน แล้วก็มีติดนะคะเป็นอันนี้นะคะคำว่า Ranger ค่ะ จะเป็นสีออกเทาๆค่ะ ลูกค้าจะเป็นสติกเกอร์แปะมาเนาะแล้วก็เป็นสาดโคลนนะคะไล่ลงมาจนถึงด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ ส่วนด้านท้ายของตัวรถเนี่ยนะคะ ก็ติดตั้งค่ะเป็น sport bar นะคะ ลูกค้าเป็นสีดำเงานะคะ แบบเข้ากันกับรถ มากๆเลยนะคะแล้วก็ดูเท่มากๆเลยค่ะ ให้อารมณ์แบบออฟโรดด้วยนะคะ เท่แบบสปอร์ตด้วยนะคะ ลูกค้า ส่วนถังน้ำมันค่ะ ก็ติดตั้งนะคะ ครอบฝาถังน้ำมันเป็นสีดำด้านค่ะ แล้วก็นี่นะคะก็จะเป็นทรงนะคะ ซุ้มล้อด้านหลังนะคะ ลูกค้าก็โค้งรับได้อย่างสวยงามค่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ ด้านท้ายตัวรถค่ะ ค่ะสำหรับด้านท้ายตัวรถนะคะ ก็จะติดตั้งค่ะชุดครอบไฟท้ายนะคะ เป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ พอติดแล้วเนาะมันก็จะแบ่งเส้นแบบนี้นะคะทำให้แบบนอกจากเข้ากับตัวรถสีดำแล้วนะคะ ลูกค้าก็ทำให้โคมไฟเดิมๆเนาะดูเท่มากๆเลยค่ะ ส่วนฝาท้ายนะคะคันนี้นะคะก็ที่เห็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นลายสติกเกอร์เนาะเป็นสีเทาเหมือนกันเนาะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยออกแบบให้เข้ากันกับด้านข้างตัวรถด้วยค่ะ แล้วก็คำนี้นะคะ ก็จะมีคำว่า Ranger ออกแบบฟอนต์พิเศษด้วย แล้วก็จะมีเบ้ากันรอยค่ะ พร้อมปลายดับเท่ๆแบบนี้ค่ะ กันชนท้ายนะคะ ก็ของเดิมไม่มีมาให้นะคะ แต่ว่านี้ลูกค้าณัชชาเลือกเนาะเป็นทรงแบบนี้นะคะ ก็ขึ้นลงสะดวกค่ะแบบนี้เนาะก็นอกจากสวยงามค่ะ ก็ขึ้นลงสะดวกด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีติดตั้งนะคะ กล้องมองหลังนะคะ 1 จุดนะคะ ลูกค้าเพราะว่าคันนี้นะคะออปชั่นสเปคนะคะจัดเต็มมาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เดี๋ยวณัชชาพาไปดูดีกว่าค่ะ ค่ะ ภายในตัวรถนะคะ ก็นี่เลยอย่างที่ณัชชาแจ้งไปเนาะจัดเต็มยังไงเนาะก็คือ ภายในค่ะเราก็จะหุ้มนะคะด้วยเบาะหนังนะคะ ลูกค้า รวมถึงแผงประตูตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้ลูกค้าณัชชาเลือกเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ แล้วก็เดินด้ายสีเทาเดินด้ายสีน้ำเงินนะคะ แบบนี้นะคะ แบบเท่มากๆเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวก็พาชมด้านหลังนิดนึงนะคะ ก็สวยงามมากๆเลยค่ะ งานแบบเก็บดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็นั่งสบายมากๆด้วยค่ะ ค่ะ พวงมาลัยนะคะของรุ่น XL Plus Sport นะคะ ถึงราคาจะแบบไม่สูงมากนะคะ ลูกค้าแต่พวงมาลัยนะคะ Ford เขาก็ให้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้ามาเลยนะคะ ลูกค้าข้อดีของพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ก็คือพวงมาลัยเขาจะเบาสุดๆค่ะ แล้วก็เวลาขับ เร็วนะคะพวงมาลัยเขาก็จะหน่วงหนักให้อัตโนมัตินะทำให้พวงมาลัยแบบใช้งานแบบดีมากๆสบายมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะคะ ให้ใช้งานเนาะส่วนตรงนี้นะคะของเดิมนะคะจะเป็นจอ 4 นิ้วนะคะ ลูกค้าแต่ณัชชาก็เปลี่ยนเป็นจอ Android นะคะ ให้ใช้งานได้หลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลงนะคะ หรือว่าโหลดแอปพลิเคชันต่างๆเนาะมาที่จอนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้า ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ XL Plus 4 ประตูนะคะคันนี้นะคะ แบบว่าแต่งแบบเท่มากๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ออกรถกระบะดีๆสักคันอยู่นะคะณัชชาก็แนะนำเลยนะคะ เป็นรุ่นนี้นะเป็น XL Plus 4 ประตูเกียร์ธรรมดาเนาะหรือว่าสนใจเป็นรุ่นอื่นๆนะคะ ก็สามารถติดต่อณัชชามาได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ณัชชาด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ